สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูขวัญ
สวัสดีจ้า เด็กน้อย วันนี้นะคะใช่วันนี้นะคะครูจะพูดถึงโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ครูเคยสอน
สวัสดีค่ะ
ที่ เป็นตัวแมวสีส้มๆ ชื่อโปรแกรมอะไรเอ่ย ตัวแมว
แก๊สเหรอคะ
อ่า ถูกต้อง Scratch แต่เราเคยเรียนเวอร์ชั่นแบบเต็มเหนียวแบบนี้ อ่าดูนะลูก เราเคยเรียนเวอร์ชั่นเต็มเหนียว คือ เราไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่า Scratch ใช่ไหม แล้วครูบอกว่าให้หนูเลือก scratch dot mit dot edu อันนี้ใช่ไหมคะ พอกดเข้าไปก็จะเป็นหน้า Scratch เต็มเหนียวแบบนี้ใช่ไหมลูก อันนี้คือ Scratch ฉบับเต็ม สามารถเขียนโปรแกรมได้เต็มที่เลย แต่วันนี้ครูจะมาให้เด็กๆดูฉบับย่อกันบ้าง อ่ะฉบับย่อ อ่ะเดี๋ยวครูปิดก่อน เดี๋ยวเด็กๆเห็นก่อน จะมาดูฉบับย่อกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลย เราจะไปลงโปรแกรม Scratch ฉบับเด็กๆ ก็คือ Scratch Junior กันนะคะอ้าว ทีนี้ครูต้องขอถามก่อน จะมีอยู่สองพวกสองสองพวกด้วยกันคือ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์กับคนที่ใช้มือถือ อ้าว ใครใช้คอมพิวเตอร์ยกมือ โอเค งั้นครูบอก
หนูใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่ะ ครูขออนุญาตบอกคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ก่อนเนาะ อ่ะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะลูกนะ หนูไปพิมพ์ใน Google ในอากูของเราว่า ดาวน์โหลด Scratch Junior ย่อก็คือ เจ อาร์ ดาวน์โหลด Scratch เจ อาร์ for Windows อ่า เดี๋ยวครูจะ เดี๋ยวครูจะส่งให้ในข้อความด้วยนะคะ
ครูขวัญครับ
ว่าไงคะลูก
ผมใช้แท็บเล็ตครับ
อ่า แท็บเล็ตเดี๋ยวลงเหมือนมือถือนะ สักครู่นะคะ อ่ะ
ครับ
อ่ะ สักครู่นะลูก อ่ะ ตอนนี้ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ หนู พิมพ์เลย ครูส่งไปในข้อความให้แล้วด้วย หนูสามารถก๊อปไปวางได้ใน Google นะ ดาวน์โหลด Scratch เจ อาร์ for Windows นะคะ เสร็จแล้วหนูหนูเลือกอันนี้ลูก อันแรก Scratch เจ อาร์ for Desktop ทันไหมจ๊ะลูก ทันไหมคะ ฮัลโหล ซาน่า
ขอโทษทีนะครับผู้ฝันเมื่อกี้ครับ
อ่ะครับลูกไม่เป็นไรหนูใช้ในมือถือใช่ไหม หนูใช้ในมือถือตาคุณอ่ะงั้นตาคุณรอแป๊บอ้าว
ใช่ครับ
พอหนูเข้าไปที่เว็บแรกเรียบร้อยมันจะเป็นหน้านี้ลูกปึ้ง มันจะเป็นหน้านี้หนูเลื่อนลงมาด้านล่าง ให้ดาวน์โหลดของสำหรับ Windows นะคะดาวน์โหลดวงเล็บ Win ก็คือ Windows อ่ะ แค่นี้รอไว้ก่อนโอเคไหมคนที่ใช้คอม โอเคไหม นะครูไปให้คนที่ใช้ มือถือบ้างนะอ่ะ อันนี้ดาวน์โหลดรอไว้นะ ส่วนคนที่ใช้มือถือลูกมา กูจะแชร์ให้ดู
บางทีมือถือผมมันเปิดได้ครับ แต่มันเปิดไม่ได้
อ่ะคนที่ใช้มือถือนะลูกนะหนูเข้า Play Store แล้วหนูก็พิมพ์ว่า Scratch เจ อาร์ อ่ะพิมพ์ว่า Scratch เจ อาร์ อ่ะครูจะใส่ให้ดูด้วย Scratch เจ อาร์ เจอไหมจ๊ะ อ่ะ Scratch เจ อาร์ เจอไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ พอพิมพ์ว่า Scratch เจ อาร์ เสร็จแล้วมันจะขึ้นโปรแกรมแบบนี้มาใช่ไหมลูกหนูกดติดตั้งได้เลยกดติดตั้งได้เลยแต่ทีนี้ครูติดตั้งแล้วมันก็เลยพิมพ์มันก็เลยขึ้นคำว่าเปิด อ่า มันก็เลยพิมพ์มันก็เลยขึ้นคำว่าเปิด เพราะครูกดติดตั้งไปแล้วไงลูกมันก็เลยขึ้นคำว่าเปิด มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนการติดตั้งอยู่นะ มีใครสงสัยไหมคะ
หนูมีคอมแต่ว่าใช้ในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
อะไรนะคะลูกพูดใหม่อีกทีนะคะ
หนูมีคอมแต่ว่าดาวน์โหลดในโทรศัพท์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะใช้ในโทรศัพท์ได้เหมือนกันได้เลยใครที่อยากใช้โทรศัพท์ใช้เลยใครอยากใช้ในคอมใช้เลย อ่ะโอเคหนูติดตั้งเลยลูกกดติดตั้งกดเปิดยัง อ่ะหนูก็กด
กดแล้วครับ
อ่ะโอเคหนูกดเปิดมาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ หนูกดเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าหน้าหน้าต่างที่ให้หนูอนุญาต นึกออกไหม มันจะถามว่าหนูจะอ่ะให้เข้าถึงวิดีโออะไรไหมอ่ะอ่ะลูกลูกแชร์ได้ไหมคะลูกแชร์ได้ไหมลูกนะชนกหนูแชร์จอให้หน่อยเพราะว่าของครูเนี่ยติดตั้งไปแล้วเปิดไปแล้วเนาะหนูแชร์ของหนูหน่อยลูกเดี๋ยวครูจะได้ให้เพื่อนดูด้วย อ่ะ หนูแชร์ของหนูหน่อยลูก
หนูไม่ได้เข้าในสายค่ะแป๊บนึง
ครูครับ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผมแชร์ให้ก็ได้ครับ
อ่ะได้ครับได้ครับอ่ะงั้นขอบใจมากลูกนะชนกเดี๋ยวให้ให้ปันปันนะลูกนะเขาเขาไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ อ่ะ อ่ามันจะขึ้นแบบนี้ลูกมันจะขึ้นแบบนี้ลูกอนุญาตให้ Scratch Junior เนี่ยถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมอนุญาตอ่ะอนุญาตไปเลย อ่ะอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพและสื่อในอุปกรณ์ไหมก็อนุญาตอีก อ่ะอนุญาตอนุญาตให้บันทึกเสียงไหมอนุญาตอีกเพราะเดี๋ยวเราสามารถที่จะบันทึกเสียงเราพากให้กับตัวละครได้ด้วยอ้าวเสร็จแล้วเขาบอกว่าอ่ะให้เด็กๆเนี่ยเลือกตรงกลางนะตรงกลาง ตรงกลางก็คือ home นะคะมันจะมีรูปแอปเปิลมีรูปบ้านแล้วก็มีรูปอะไรอีกรูปนึงนะ อ่ะหนูคลิกไปแล้วไม่เป็นไรลูกเอารูป ตรงกลางนะลูกที่เป็น home เป็นรูปบ้านเสร็จแล้วก็เลือกรูปบ้านอีกทีนึงลูกรูปบ้านสีเหลืองๆอีกทีนึงนะคะ อ่าเสร็จแล้วพอถึงหน้านี้ให้หนูคลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อสร้างงานของเรา อ่าเครื่องหมายบวกอ่ะใครถึงตรงนี้แล้วหนูรอเพื่อนก่อนดีมากลูกดีมากนั่นแหละค่ะนะชนกถูกต้องอ่ะ
ได้แล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะดีมากปันปันขอบใจมากลูกอ่ะหนูออกจากไอ้นี่ได้แล้วครับขอบใจมากจ้ะ อ่ะทีนี้ใครที่ ใครที่อยู่หน้าที่ปันปันบอกแล้วนะคะที่ปันปัน แหละ ให้ดูแล้วเนี่ย โอเค คนที่ทำในคอมอ่ะต่อนะสำหรับคนที่โหลดโปรแกรมมาแล้วนะ อ่ะคนที่โหลดโปรแกรมมาแล้วที่เมื่อกี้ครูบอกว่าให้กด ดาวน์โหลด Windows เรียบร้อยแล้วนะให้หนูไปเปิดอ่ะตอนนี้ครูโหลดมาแล้วโปรแกรมของครูอยู่ตรงนี้ เด็กน้อยดูครูจะชอบคลิกที่ลูกศรตรงนี้แล้วคลิกว่า show in folder ก็คือเปิดโฟลเดอร์ที่มันเก็บโปรแกรมที่เราโหลดอยู่ อ่ะ แล้วครูก็จะเจอโปรแกรม เอาใหม่นะเอาใหม่นะส่วนใหญ่แล้วครูจะไม่ค่อยคลิกเลยครูไม่คลิกเลยเพราะครูจะไปดูก่อนว่าใช่ไหมที่เราโหลดดูอีกทีนึงโดยการที่คลิกที่ลูกศรเล็กๆแล้วก็คลิกที่ show in folder ก็คือเปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บงานเอาไว้เก็บสิ่งที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ แล้วครูก็ไปดับเบิลคลิกที่ ScratchJr ดับเบิลคลิก อ่ะลูกก็ดับเบิลคลิกเหมือนครูเลยแล้วรอสักครู่ อ่ะลูกดับเบิลคลิกเหมือนครูเลยนะแล้วหนูรอสักครู่อ่ะมันจะมีแบบนี้มาให้นะคะอ่ะใครที่ใช้ในคอมนะลูกนะตอนนี้ครูกำลังพูดถึงคนที่ใช้ในคอมอยู่นะลูกนะอ่ะรอมันเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงก่อนนะ อ่ะสักครู่ อ่าตอนนี้นะคะ ใครที่เข้า Scratch Junior Scratch เจ อาร์ ได้แล้ว หนูสามารถเข้าไปลองเล่นได้ก่อนเลยนะคะ ส่วนครูเนี่ยจะแก้ปัญหาช่วยเพื่อนๆที่ยังเข้าไม่ได้ในการแก้ปัญหาและก็เข้าโปรแกรมไปพร้อมๆกันเนาะ อ่ะใครที่ได้แล้วหนูสามารถนั่งเล่นไปก่อนได้เลยนะ หนูเปิดกล้องได้เลยนะลูกนะ ไม่ต้องเขินนะลูกนะ ยิ่งเปิด
ค่ะค่ะ
อ่าหนูเปิดกล้องของหนูได้เลยนะคะ อ่าใครที่เข้าในคอมเสร็จแล้วเนี่ย มันเด้งดึงเด้งดึงเพื่อโหลดโปรแกรม พอโหลดได้เสร็จแล้วหนูก็กดที่ รูปบ้าน อ่ารูปบ้าน นะคะ รูปบ้าน เสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกเช่นเดียวกัน ไปที่เครื่องหมายบวกเช่นเดียวกัน อ่ะเราก็จะเข้าหน้า งานของเรา อ่า เข้าหน้าโปรเจกต์ของเรา งานที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ยังไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรเลย อ่ะ ทุกคนอยู่ในหน้านี้หรือยัง
แอปผมยังโหลดไม่เสร็จ
ค่ะ
อ่ะครับ ยังโหลดไม่เสร็จนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูรอ ใครที่โหลดเสร็จแล้วลูกก็ลองเล่นได้เลยนะคะ ลองเล่นได้เลย อ่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดหน้าของ โปรแกรม Scratch แบบที่เต็มรูปแบบกับแบบที่ ครูให้ดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ย มาเปรียบเทียบกันสองอัน อ่า ให้หนูดู
ต่างกันมาก
อ่า มัน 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 มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกลูกครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือฟังก์ชันในการทำแล้วก็ตำแหน่งของมันนะ
บันได บันได
ฟังก์ชันมันจะง่ายกว่า อ้าว เด็กน้อย ใครร้องเพลงอะไรลูก ปิดเสียงด้วยลูก ปิดเสียงด้วยลูก อ่ะ ดู ครูจะเปรียบเทียบนะ ระหว่างที่ ระหว่างที่เด็กๆโหลดอยู่ ใครยังมีปัญหาโหลดไม่เสร็จมีไหมคะ ให้ครูช่วยตรงไหนไหมลูก ถ้าให้ครูช่วยหนูแชร์ได้เลยนะ มีใครมีปัญหาไหมคะ ยังโหลดไม่ได้มีไหมลูก เด็กน้อย ฮัลโหล เด็กน้อยอยู่กับครูไหม
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะ ยังอยู่แล้วหนู แล้วหนูทันไหมลูก ทันไหมหนูโหลด หนูกำลังโหลดอยู่ใช่ไหมลูก หนูกำลังโหลดอยู่ใช่ไหม ฮัลโหล ครูจะได้รู้ว่าครูจะต้องทำอะไรตอนนี้
ผม เล่นอยู่ครับ
อ่ะ คือไม่มีปัญหาใช่ไหม ทุกคนหาเจอทุกคนโหลดอยู่ เพียงแต่รอเวลาให้มันโหลดเสร็จใช่ไหม อ่ะ ถ้างั้นทุกคนเลิกเล่นเลิกรอเลิกเลิกดูโหลดนะ
ค่ะ
แล้วหนูมองมาที่หน้าจอที่ครูแชร์ก่อนนะลูกนะ ครูจะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคนะ อ่ะดู ถ้า Scratch ที่เราเคยเรียนนะลูกนะ Scratch ที่เราเคยเรียน sprite ของมันก็คือตัวละครของมันจะอยู่ด้านล่าง ถูกไหม เนี่ย ตัวละครของมันจะอยู่ด้านล่างถูกไหม เราสามารถเลือกตัวละครใหม่ได้ แล้วก็แก้ไขตัวละครได้ ถูกปะ เช่นเดียวกันเลย เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน Scratch Junior ของเรา มันจะไม่อยู่ด้านล่าง แต่มันอยู่ด้านบน ซ้ายมือ ด้านบนซ้ายมือแบบนี้ หนูสามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกัน นี่ หนูจะวาดอะไรเพิ่ม จะลงสีอันใหม่หรือยังไงอ่ะ ได้หมด แล้วถ้าทำเสร็จหนูก็ติ๊กถูกได้ อันนี้คือครูบอกคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาลงลึกนะลูกนะ เราสามารถเลือกตัวละครใหม่ได้เช่นกัน เนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูส่วนต่อไปคือส่วนของเวที เวที เวทีของอันเก่า เวทีของอันเก่า มันจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆมองจอครูก่อนนะลูก มองจอครูก่อนนะลูก อ่ะ
ค่ะ
เวทีมันจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ใช่ไหมลูก แต่ของ Scratch Junior มันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ อ่า แล้วถ้าเราจะแสดงผลแบบเต็ม จะแสดงผลแบบเต็ม เราจะกดที่ลูกศรสี่ทิศนี้ใช่ไหมแบบเดิม ลูกศรสี่ทิศปุ๊บ อ่า แล้วเราก็จะรันได้ กดธงเขียวให้มันเล่นได้ แสดงเป็นเวทีเต็ม แต่ถ้าจะหดเราก็กดลูกศรสี่เหลี่ยม เอ้ย ลูกศรสี่ทิศที่มันชี้เข้าหากันแบบนี้ อ่า ส่วน Scratch Junior ก็เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้เป็นลูกศร แต่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วมีมุมขวา มุมทั้งสี่ทิศเหมือนกัน กดปุ๊บ อ่ะ มันจะแสดงเต็มหน้าจอให้หนูเลย ถ้าหนูจะปิดหนูก็คลิกที่สี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ ต่อไปมาดูบล็อกคำสั่ง อ๋อ ดูนี่ตรงนี้ก่อน ต่อไปมาดูพื้นหลังกันบ้าง พื้นหลังของอันเดิมของเรา พื้นหลังเดิมของเราคือตรงนี้ backdrop ตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูสามารถเลือกพื้นหลังได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
แต่ตอนแต่ของ Junior หนูก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน นี่สามารถเลือกได้เหมือนกัน โดยไปคลิกที่เป็น picture ตรงนี้รูปภาพตรงนี้ อ่า สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าหนูจะให้ตัวละครของเราเนี่ยไปอยู่ตรงไหน แล้วก็กดติ๊กถูกแบบนี้ เห็นไหม เลือกฉากได้เหมือนกัน แต่ทีนี้โปรแกรม Scratch Junior มีข้อจำกัดตรงที่ว่าหนูสามารถเลือกฉากได้เพียงสี่ฉาก แค่นั้น แต่สำหรับ Scratch ฉบับฉบับเต็มหนูสามารถเปลี่ยนได้เท่าไหร่ก็ได้ กี่ฉากก็ได้เนาะ อ่า ต่อไปส่วนสุดท้ายที่ครูอยากให้หนูรู้ก็คือบล็อกคำสั่งด้านล่าง บล็อกคำสั่งด้านล่าง ของ Scratch Junior มันจะอยู่ด้านล่าง แต่ของของ Scratch ปกติจะอยู่ด้านข้างซ้ายมือนี้ เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่งเห็นไหมคะ มีสีสีเหมือนกันเลย มีสีสีเหมือนกันเลยเนาะ เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่ง คลิกเข้าไปก็จะมีบล็อกคำสั่งอยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่งสีเหลืองเนี่ย คลิกเข้าไปก็จะมีคำสั่งอยู่ บล็อกคำสั่งสีน้ำเงิน คลิกเข้าไปก็จะมีบล็อกคำสั่งอยู่ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะ ครูเปรียบเทียบให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ครูจะปิดก่อน อ่ะ แล้วครูก็จะลบฉากที่ครูใส่เพิ่มมา วิธีลบทำยังไงลูก คลิกค้างไว้ หรือเอามือแตะค้างไว้ แล้วกดกากบาท คลิกค้างไว้หรือมือแตะค้างไว้แล้วกดกากบาท คลิกค้างไว้มือแตะค้างไว้กดกากบาท แบบนี้ อ่ะ ครูขออนุญาตเลิกแชร์หน้าจอใน โน้ตบุ๊กแล้ว เดี๋ยวจะมาใช้ในแท็บเล็ตแทน อ่ะ ตอนนี้ใครยังไม่พร้อมบ้างคะ ใครยังลงโปรแกรมไม่พร้อมบ้างคะ อ่า มีคนพร้อมแล้วโชว์แล้วด้วย
ของผมยังลงไม่เสร็จเลย
มีคนพร้อมแล้วโชว์แล้วด้วย อ่ะ ครูให้เปิด เปิดกล้องได้เลยนะคะ ครูจะได้รู้ว่าหนูยังอยู่กับครูไหม เพราะบางคนอาจจะไปไหนนะคะ อ่า อะไรลูก อ่า หนูกดรูปบ้านเลยลูก อเนก เออ จริงๆแล้วหนูชื่ออะไรเนี่ย อ่ะ อ่า อ่า หนูรูปบ้านเลยลูก กดรูปบ้านเลยครับ กดรูปบ้านเลยลูก อ่ะ เปิดกล้องเลยลูก แล้วครูจะได้รู้ว่าหนูอยู่ถึงไหนแล้ว อ่ะ อ้าว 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 โอเค กดรูปบ้านเลยลูก คนที่ใช้ชื่ออเนกอะครับ กดที่รูปบ้านเลยครับลูก รูปบ้านตรงกลางนะครับ กดที่รูปบ้านตรงกลางครับ อ่า มีใครมีปัญหาตรงไหนไหม ถ้าไม่มีเราจะไปพร้อมกันลูก มีปัญหาไหม มีตรงไหนไหม อ่า รูปบ้านอีกทีนึงครับ รูปบ้านอีกทีนึง อ่า ใครไม่ทันมีไหม ใครมาไม่ทันมีไหม ไม่มีนะ อ่า เราจะไปดูกันแล้วนะ พร้อมนะ อ่า ไป ครูจะแชร์ในนี้แล้วนะ แท็บเล็ต อ่า เมื่อกี้นะคะ ที่เพื่อนมาถึงหน้าของ Scratch แล้ว Scratch เจ อาร์ หรือ Scratch Junior แล้ว เพื่อนก็เข้าไปที่รูปบ้าน ใช่ปะ พอถึงรูปบ้านแล้ว ลูกก็เป็นไง สร้างโครงงานของฉัน สร้างงานของฉันใหม่ โดยการคลิกเครื่องหมายบวก ทันไหมลูก ทันไหม คลิกเครื่องหมายบวก ปุ๊บ อ่า ทันไหมจ๊ะ โอเค
ทันจ้ะ
ทันนะจ๊ะ
ทันครับ
อ่า ทีนี้เราจะมาเลือกตัวละครกันนะคะ เราจะมาเลือกตัวละครกัน โดยเด็กๆอาจจะใช้ตัวละครเดิมที่เขาให้มา เป็นแมวใช่ไหมของครูเป็นแมว หรือครูไม่เอา ครูไม่เอาแมว ครูก็ลบ คลิกค้างไว้ แล้วก็ลบ แล้วครูก็ไปกดใหม่ ครูก็เลือกตัวละครที่ครูอยากได้มาหนึ่งตัว
ผมกำลังเล่นเลยสนุกมากเลย
อ่า สมมติครูเอาให้เป็นชุดมนุษย์อวกาศ แต่ครูอยากจะใส่หน้าให้มันด้วย ครูก็ไปกดที่ ทันไหมลูก ครูไปกดที่พู่กัน อ่า แล้วครูก็ใส่หน้าให้เขาอ่ะสมมติว่า อุ้ย นี่มันใส่สีเห็นไหมครูเลือกถังสีอยู่เห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นใส่สี เอาใหม่ ย้อนกลับ ย้อนกลับ อ่า ย้อนกลับ ทันไหมจ๊ะ ทันเนาะ อ่ะ ครูก็อาจจะวาดเป็น อ่า หน้า อ่ะ เป็นปาก อุ้ย เป็นจมูก อ่ะ สมมติครูวาดแบบนี้ อ่ะ ปากสี หน้าสี สีอะไรดี สีเนื้อ อ่ะ หน้าสีเนื้อ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ครูได้มนุษย์อวกาศมาละ เด็กๆได้ตัวละครกันหรือยัง
ได้แล้วครับ ผมกำลังทำทำแบบว่ารถให้ชนสแคสแล้วก็กระเด็นไป
โอเค โอเค ดีมาก อ่ะ ทีนี้ ใครยังไม่ถึงไหน ใครถึงไหนแล้ว อ่ะ มนุษย์อวกาศของครูสีชมพูเลย ครูอยาก
ครูครับ
หืม ว่าไงลูก
ผมยังโหลดไม่เสร็จอะครับ เมื่อกี้ไมค์ผมเปิดไม่ได้
อ๋อ นี่รออยู่ลูก นี่แค่ นี่แค่สร้างตัวละคร เนาะ รออยู่ อ่ะ สู้ๆ อ่ะ ตอนนี้ครูกำลังสร้างตัวละครรอเด็กๆนะ อ่ะ อยากเอาตัวละครไว้ตรงไหนก็ไปวางได้เลย หรือว่าเด็กๆจะเลือกฉากก่อนก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ไปทางขวามือ ไปทางขวามือเราเลือกฉากกันก่อนเนาะ อ่ะ เลือกฉากโดยไป ไปคลิกที่รูปภาพด้านบน หนูเห็นเมาส์ครูไหม เห็นเมาส์เล็กๆของครูไหม อ่ะ หนูคลิกที่รูปภาพด้านบนนี้ ปึ๊บ แล้วก็ไปเลือกฉากกัน
ครูครับ ถ้าจะลบตัวละครที่เราไม่ต้องการต้องทำยังไงเหรอครับ
กดค้างไว้ลูก กดค้างไว้แล้วมันจะมีกากบาทขึ้นมา
กดค้างแล้วก็มีรูปกากบาทแล้วก็กดกากบาทไปเลย
ใช่ เก่ง นี่ เป็นไง ครูไปอยู่ในอวกาศแล้ว
ครูเป็นองค์กรนาซาแล้ว
ใช่ครับครูไปอยู่ในอวกาศแล้วอ่ะใครที่เสร็จพร้อมทุกอย่างแล้วอยากจะลองเขียนโปรแกรมก็ลองเขียนก่อนได้เลย เหตุเพราะว่าโปรแกรมเราเคยเขียนมาแล้วใช่ไหมลูก และอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่น junior ซึ่งง่ายกว่าเดิมอีก มันเป็น เนี่ย ถ้าหนูไม่รู้ว่าคืออะไรนะ หนูก็กดค้างไว้ที่คำสั่งนั้นๆ เนี่ยลูกอ่ะครู ครูจะบอกให้ดูทีละอันนะ กลุ่มบล็อกคำสั่งสีเหลืองนะ ถ้าเป็นธงเขียวใช่ไหมลูก หนูอยากรู้ว่าคืออะไร หนูก็คลิกค้างไว้ หนูแตะค้างไว้ มันก็จะบอกว่าเริ่มต้นที่ธงเขียว เห็นไหมคะ อ่ะ ใครที่ยังลงโปรแกรมไม่ได้ให้หนูมองไปพร้อมไปกับครูเลย เอางี้ดีกว่า ทุกคนมองพร้อมไปกับครูก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูค่อยเขียนโปรแกรมนะลูกนะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาเขียนนะลูกนะ
ได้ค่ะ
นะลูกนะ อ่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเริ่มต้นที่ธงเขียว อันที่สองเป็นรูปมือแตะที่คน พิชยุทธจ๋า หนู หนูฟังไปพร้อมครูก่อนได้ไหมลูกนะ เดี๋ยวหนูค่อยเขียนโปรแกรมทีหลังนะลูกนะ อ่ะ มือแตะที่ตัวคนคืออะไร ปึ๊บ เริ่มต้นเมื่อแตะนักบินอวกาศ แปลว่าอะไร เมื่อหนูแตะนักบินแล้วให้ทำอะไรต่อไป ก็เขียนโปรแกรมต่อได้เลย อ่ะ อันต่อไป เริ่มต้นเมื่อชนนักบินอวกาศ แสดงว่าต้องมีอะไรมาชน มันถึงจะทำงานตามคำสั่งด้านข้างหลังอย่างเงี้ย ถ้าชนปุ๊บ คำสั่งด้านหลังคืออะไร ค่อยว่ากัน สมมติสมมติ อย่างเงี้ย ถ้าชนแล้วคำสั่ง ค่อยทำคำสั่งด้านหลังนี้นะ ถ้าไม่เอาก็ลากเข้าไปทิ้งที่อื่น อ่ะ อันต่อไป อ่า เริ่มต้นตามข้อความสีส้ม เราสามารถส่งข้อความได้หลายๆข้อความโดยการเปลี่ยนสีลูก เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ไม่ใช่สีส้มอย่างเดียวก็ได้ อันนี้เริ่มส่งข้อความสีส้มไป เราจะใช้ในกรณีที่สมมติครูฝันจะพูดกับน้ำว้าอ่ะสมมตินะ ครูฝันจะจะทำสมมติว่าไงเนี่ย ครูฝันจะจะพูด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 จบแล้วค่อยให้น้ำว้าพูด โดยที่ครูฝันไม่รู้เหมือนกันว่าครูฝันพูดยาวแค่ไหน ครูฝันเลยอย่างนี้ ส่งข้อความไปหาน้ำว้าว่า อ่ะครูฝันพูดจบ ส่งข้อความสีส้ม น้ำว้า ตัวน้ำว้าก็ต้องมีคำสั่งว่า รับข้อความสีส้มแล้วค่อยพูด นึกออกไหม นึกออกไหมเราจะไม่ต้องมากะเลยว่าครูฝันจะพูดกี่นาที ครูฝันพูดกี่นาทีก็แล้วแต่ แต่พอพูดจบ ให้ส่งข้อความสีส้มไปหาน้ำว้า และน้ำว้าก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องดูเลยว่าน้ำว้าจะพูดวินาทีที่เท่าไหร่ น้ำว้าแค่รอว่าเมื่อไหร่ที่ครูส่งสีส้มไปหาน้ำว้าปุ๊บ แปลว่าน้ำว้าพูดต่อได้เลย นึกออกไหม พอออกไหมลูก พอพอเข้าใจนะ
ค่ะ พอออกค่ะ
อ่ะพอออกนะแต่ไม่เป็นไร
งงนิดหน่อย
งงเหรอลูกปันปัน
ครับ
คือเหมือนครูมี ครูมีอะไรเดียครูมีมีปากกา อ่ะสมมติครูมีปากกานะ ครูมีปากกาสีฟ้าอย่างนี้
ครับ
สมมติ แล้วครูบอกว่า อ้าว เดี๋ยวครูส่งปากกาสีฟ้าให้ใคร ให้คนนั้นพูดต่อครู แบบเนี้ย ครูก็พูดไปเลย
อ๋อครับ
พูดเท่าไหร่ก็ได้ พูดไปเลย พูดเสร็จปุ๊บ ครูส่งสีฟ้าให้ใครปุ๊บ อ่ะส่งให้ปันปัน ปันปันรับปากกาสีฟ้าปุ๊บ ปันปันก็พูด
ครับ
แค่นั้นแหละลูก เหมือนการส่งจดหมายไง นี่เป็นจดหมายใช่ไหม พอครูส่งให้ปันปัน ปันปันก็พูด ปันปันได้รับจดหมาย ปันปันก็พูด นึกออกนะ
ครับ
อ่า โอเค
นึกออกครับ
ต่อไป สีน้ำเงินนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหว ซ้ายขวาบนล่าง สามารถ อะไรนะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย กระโดดก็ได้ หรือกลับไปที่เดิมก็ได้ เนาะ สีชมพู สีชมพูเป็นอะไรลูก พูด ให้พูดออกมา พูดออกมาเป็นข้อความเนาะ พูดออกมาเป็นข้อความ อ่ะ ไป ขยายขนาดของตัวละครได้ด้วย จะใหญ่จะเล็กจะน้อยอะไร ย่อตัวละครได้ด้วย ย่อให้เล็กได้ด้วย หรือจะตั้งขนาดเดิมที่มันมีอยู่ก็ได้ หรือจะซ่อนตัวละครไป เช่น โยนลูกบอลไปแล้ว ให้มันหายไปจากจอ นึกออกไหม ให้มันกระดอนหายไปจากจอ นี้ก็ให้มันซ่อนได้ หรือว่าให้มันแสดงก็ได้ อ่า มาดูคำพูดบ้าง หนูสามารถจะเลือกเสียง เล่นเสียง เล่นเสียงป๊อปก็ได้ หรือหนูจะอัดเสียงเอง ฮัลโหล อ้าว อย่าลืมกด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อย่างนี้ก็ได้ ถ้าหนูกดอัดนะ แล้วหนูก็กดวาง นะ แล้วหนูก็เล่นก็จะได้ นะ แต่ตอนนี้ครูยังไม่ได้เลือกตัวละครไง เนาะ ครูยังไม่ได้นี่ก็เลยยังอัดไม่ได้ อ่ะ มาดู อันนี้เป็นเวลา เวลาตั้งเวลาให้รอกี่วินาทีจำได้ไหม จำได้ไหม เรามีคำสั่งรออยู่นะ อ่ะ อันนี้อะไร หยุด หยุด ให้หยุด ไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ ตั้งค่าเวลาก็ได้ หรืออันนี้คือทำซ้ำได้ด้วย เช่น จะให้ โบกมือสี่รอบ อย่างเงี้ย เนาะ ทำซ้ำได้ อ้าว ไป สีแดงคืออะไร สีแดงก็คือจบ อย่าลืม จบ จบแล้ว และอันนี้ก็คือทำซ้ำตลอดกาล forever จำได้ไหม forever ที่เราเคยเรียนจำได้ไหมคะ มีคนอยู่กับครูไหม
จำได้ค่ะ
โอเค
จำได้
โอเค อ้าว ตอนนี้ใครยังโหลดโปรแกรมไม่เสร็จมีไหมจ๊ะ
ผมเพิ่งทำอันนี้สแครรถครับ
โอ
ผมโหล้ดเสร็จแล้วครับ
เอางี้อ๋อดีมากอ่าใครโหลดเสร็จแล้วเอางี้เดี๋ยวเรามาเรียนพื้นฐาน พื้นฐานในการเขียนโปรแกรมกันก่อนแล้วเดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงครูจะให้คนที่ลองเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ยได้แชร์ หน้าจอของตัวเองเพื่อให้เพื่อนดูบ้างนะ อ่ะแต่ตอนนี้เอาเราไปพื้นฐานกันก่อนนะลูกนะเราเรียนไปทีละ step นะลูกไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่มากเดี๋ยว step พื้นฐานจะไม่แน่นเนาะลูกเนาะแต่ถ้าเกิดใครแน่นจากปีที่แล้วที่ครูสอน Scratch ฉบับเต็มไปแล้วก็โอเคนะครับ นะ อ่ะมาหนูเลือกตัวละครเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่าหนูเลือกพื้นหลังเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
โอเคทีนี้เริ่มแรกเราต้องใช้อะไรลูก เมื่อธงเขียวถูกคลิกใช่ไหม เมื่อคลิกธงเขียวนี้ใช่ไหมเริ่มต้นอ่ะหนู
ครับ
หนู หนูลากมาวางยัง ลากหรือยังลูก อ้าวลากแล้วนะทีนี้ลูกอยากให้ตัวละครลูกเดินไปทางไหนลูกใส่ได้เลยลูกใส่ได้เลย ลูกใส่ได้เลยอ่ะสมมติครูอยากให้มันกระโดดครูก็เอากระโดดมา ฟึบ แล้วครูก็ลองเล่นดู ว่ามันได้ไหมอ้าวกระโดดได้แล้วตึ๊บตึ๊บ